สวัสดีครับจ้าหนุ่มครับวันจันทร์ที่ 17 เมษายนนะครับ 18:19 น.ครับเราดูภาพรวมของ XAU ภาคค่ำนะครับ คืนนี้เรามีอีเวนต์สำคัญนะครับตอน ทุ่ม 30นะครับมี currency ที่มาเวลาเดียวกัน2อันนะ ดอลลาร์แคนาดานะครับแล้วก็ USD นะครับในสำคัญอยู่ที่ USD นะครับตัวเลขที่ออกมานะครับค่อยมองยังไงนะคลิกตรงนี้ครับ Actual นะครับให้เราดูแถวที่3เนี่ยนะครับ usual effect นะครับ actual นะครับ greater than ก็คือมากกว่านะครับ forecast นะครับ actual คือแถวนี้ นะครับมากกว่า forecast นะครับแถวนี้ นะถ้าตัวเลขมากกว่าลบ 17.7 เนี่ยนะครับก็จะดีกับ USD นะ good for currency currency เราพูดถึง USD อยู่นะครับ ก็ถ้าตัวเลขมันเป็นมากกว่า 17.7 นะครับ ก็จะเป็นบวกกับ USD นะ USD อาจจะแข็งค่าต่อนะครับแต่ถ้ามันเป็นลบ นะครับ USD ก็จะอ่อนค่าในขณะที่ XAU ก็น่าจะปรับทิศทางขึ้น นะครับ เอาเป็นว่านะครับตัวเลขเฉลยน่าจะตอบเราได้แม่นยำกว่านะครับเพราะว่าดู สถิติย้อนหลังเนี่ยนะครับ มันก็ มีทั้งเป็นลบทั้งเป็นบวกนะครับเดี๋ยวเราดูตัวเลขเฉลยน่าจะแม่นยำกว่า นะครับซึ่ง ก็หลังจากนั้นมันจะมีตัวเลขอื่นไหมนะครับ ของ USD นะครับ ก็จะมีตอน 3 ทุ่มอีกที นะครับวันนี้มีตอน 4 ทุ่มมี ของฝั่งยูโรนะ ECB President นะครับก็จะมาพูดนโยบายทางการเงินนะ ก็ถ้าดู Impact เนี่ย น่าจะมีผล พอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ว่า เราน่าจะดู ช่วงเวลาที่ผ่านมาก่อนนะครับเพราะว่ามันห่างกันหลายชั่วโมงนะครับ นะเดี๋ยวถ้าตรงไหนมีนัยสำคัญนะผมอัปเดตทีนะแต่เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าทุ่ม 30แหละน่าจะมีผลเข้ามานะครับ เราดูตามเทคนิคบ้างนะตามเทคนิคเดี๋ยวผม ดูคำถามพวกเรานิดนะ ครับเมื่อเช้าบอกให้บายกันไปแถว นะครับ1995นะ993นะครับ TP ไปทาง2016 2020นะ เมื่อกลางวันถึงไปแล้วนะครับ2016แต่ว่าเขาย่อลงมานิดนึง นะครับพอย่อลงมามีคน ของคุณ ประวิทย์ถามว่าแนวรับนะครับแนวรับก็ไอ้ที่เขาย่อมานะ ถ้ามันคือการย่อนะ ถ้าคือการย่อเราแนวที่พอจะรับ buy ได้นะครับ 2008 นะ 2008 2006 นะครับ แต่คาดหวังว่าแค่เด้งนะ เพราะว่า ดูแล้วเนี่ยเทรนมันเริ่มซ้อนๆกันนะครับ คือเมื่อกลางวันเนี่ยเห็นเขายก high ยก low แล้วขึ้นมาติดอยู่ประมาณ 2015 เนาะแล้วก็เริ่มย่อๆลงมานะครับ แต่ถ้าย่อลงมาไม่มาหลุดฐานนี้ นะครับ 2003 เนี่ยนะ ผมคาดว่าจะย่อเพื่อจะขึ้นไปใหม่ได้ นะครับ เดี๋ยวเราดูราคาล่าสุดกันดีกว่านะว่ามันยังขึ้น ได้สั้นๆอีกไหม นะครับ ที่บอกว่าย่อ buy ใกล้ๆ 2008 2006 นะครับ stop loss ต่ำกว่า 2003 เป้าเด้ง 2017 2019 นะ มองแค่เด้งนะครับ คืนนี้อาจจะลงต่อนะครับ ถ้าแนวโน้มกลับตัวเดี๋ยวหาตำแหน่ง sell กันใหม่ นะครับ ทีนี้ถามว่าตอนนี้มันยังมองเหมือนเดิมไหม นะครับ เราย้อนกลับไปดูภาพเมื่อวันศุกร์นิดหนึ่งนะ วันศุกร์เนี่ยลงมาทำ low ไว้ตรงนี้ นะครับ วันศุกร์ลงมาทำ low ไว้ที่ 1992 นะครับ แล้วก็มี rebound ขึ้นมานะครับยังมองว่าเป็นการ rebound นะ เพราะว่าเห็นเขาขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมขึ้นมา แล้วก็เมื่อเช้าเป็น sideway down ลงมา ใช่ไหมครับ มันเป็นการยก low ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ ปรับขึ้นมาในภาคบ่าย นะครับ ปรับมาภาคบ่ายก็เป็นการยก high นะครับ แล้วก็ยก low ขึ้นมานิดนึง นะ แล้วก็ภาคบ่ายก็ new high ขึ้นมาสั้นๆนะครับ เดี๋ยวลองวัดสัดส่วนเทียบดูนิดนึงนะ ถ้าผมวัดเทียบโดยใช้เป็น Trend Base นะครับ คลิก low คลิก high นะ เราคลิกตามจุดนะครับ คลิก low คลิก high นะ แล้วก็ใช้ low ของเมื่อเช้า ก็ขึ้นมาแล้ว 123.6 นะครับ แล้วก็เขาย่อลงมานะ ทีนี้ไอ้ที่ย่อลงมามันลงมาซ้อนหัวที่เขาขึ้นไปเนี่ย จะบอกว่าแนวโน้มทิศทางขึ้นไม่แข็งแรงนะ ฉะนั้นคนที่เพิ่ง buy ตัว XAU ไปเนี่ย ผมสันนิษฐานว่าไอ้ที่กำลังจะขึ้นใหม่ๆเนี่ย มันอาจจะขึ้นไม่ไกลนะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราดูกันนิดนึงว่าถ้าขึ้นไปต่อได้เท่าไหร่ นะครับ ถ้าขึ้นต่อ ถ้าไกลหน่อยนะ มาอาจจะได้แถวประมาณ 2020 2020 2024 แต่ถ้า มันไปไม่ไกล อาจจะได้แถวแถวนี้ 2018 2021 นะครับ อีกเคสหนึ่งไปสั้นๆเลย นะครับ เราก็จะวัดเทียบแต่ตรงนี้ นะครับ อาจจะได้แถวแถว 2016 เอง นะครับ อย่างแย่นะครับ อย่างเคสที่แย่สุดก็คือ เขาเด้งไม่ new high ผ่าน high ของเมื่อตอนบ่าย นะครับ ถ้าเด้งไปไม่ผ่าน high เนี่ยอันนี้จะลงเลย นะครับ ฉะนั้นตอนนี้ผม มัน 18:25 นนะ 18:25 นนะครับ ตัวเลขมันจะออกตอนทุ่ม 30เนี่ยเราดูนิดนึงว่า ตอนทุ่ม 30เนี่ยราคามันอยู่ตรงไหน นะครับ ถ้าราคามันไม่ new high ให้ระวังแรงขายกดลงมานะครับ ถ้าเราเห็นว่าแรงขายกดลงมาเนี่ยตัวเลขนะครับ มันน่าจะเป็นบวกกับ USD นะครับ คนไม่มีฐานะรอก่อนก็ได้นะครับ แต่ถ้าคนมีฐานะ buy แล้วเนี่ยลองถือดูหน่อยแล้วกันว่า เขาจะข้ามตัว high ของเมื่อตอนบ่ายไหม ถ้าข้ามก็พอจะดู 2016 2020 นะครับ แต่ถ้าไม่ข้ามเนี่ยให้ระวังเขากลับตัวลงนะ เพราะว่าแนวโน้มเนี่ยยังมองว่ามันเป็นการเด้งเพื่อจะลงมาใหม่นะครับ แต่มุมมองจะผิดทันทีเมื่อเขาวิ่งผ่านทางนี้มานะครับ มุมมองขาการเด้ง จะผิดนะครับ เมื่อเขาวิ่งผ่าน 2032 ไปนะครับ อย่างหลังเนี่ยมีโอกาสจะขึ้นต่อ แต่ถ้าถามตอนนี้ยังเป็นมุมมองแบบนี้อยู่นะ อาจจะเป็นแค่การเด้งเพื่อลงมาใหม่นะครับสำหรับคนที่จะสะสม sell นะครับ แนวที่พอจะ สะสม sell ได้นะ ก็อยู่ประมาณโซน นะครับ เหนือนะ ถ้าได้แถวนี้ยิ่งดีครับ 2023 กับ 2032 เนี่ย อย่างเงี้ยจะได้เปรียบต้นทุนนิดนึงนะ แล้วก็ stop loss ที่ 2042 นะฮะ ถ้า sell มา ถ้าหลุด low นะครับ ลักษณะถ้ามันคือการเด้งนะ มันจะเด้งไม่ผ่าน นะครับ 2042 แล้วจะลงมา พอลงมาเนี่ย ถ้ายิ่ง เด้งน้อยๆ ไม่ผ่าน 2022 เนี่ย มันจะลงลึก เนี่ย มันจะหลุด low ต่ำกว่า 1992 ที นะครับ สรุปว่าตอนนี้นะครับ XAU ก็จะมองว่าที่กำลังจะวิ่งวิ่งอยู่นี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการเด้ง นะครับ เดี๋ยวถ้าเห็นแนวกลับตัวที่ชัดเจนกว่านี้นะ อาจจะกลับหน้าเป็น sell อีกทีหนึ่ง นะครับ หรือถ้าตัวเลขตอนข่าวออก นะครับ มันมีโซนกลับตัวจากโซนพวกนี้ เดี๋ยวเราค่อยหาตำแหน่ง sell นะครับ ตอนนี้ก็ยังมองว่าอาจจะยังแค่เด้งไปทิศทางนี้สั้นๆสำหรับคลิปนี้ XAU พักคำสวัสดีครับ